สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาแต่อันร้านไทยครับ ไปซื้อกะหล่ำ กะหล่ำหัวหนึ่งก็ 3,300 บักหุ่ง มะละกอ 2,920 ส่ำกำปั้นนี่แหละครับพี่น้อง อันนี้หน่วยนี่ 4,000 ข่าตะไคร้ 1,800 ครับ 1,800 วอน เห็ด 1,800 มาม่า 500 ครับ ไปเดินตลาดมา ไปตัดผม บักพร้าว ก็ประมาณนี้แหละครับ บักหุ่งหน่วยน้อยๆ ส่ำกำปั้นนี่ล่ะ <laughs> 2,025 50 60 บาทพุ้นล่ะครับ ประมาณเกือบ 100 พุ้นล่ะครับนี่ ตัวนี้ก็ 100 กว่านี่ ตัวนี้ 100 กว่า ก็มารีวิวให้พี่น้องเบิ่ง ร้านไทยในเกาหลีครับพี่น้อง